อันนี้ก็คือรองพื้น Coslor นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการปิดผิวเสียโชว์ผิวใสนะคะ จะบอกว่าตัวเดียวครบจบเลยนะคะ ใครมีปัญหาหน้าหมองหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะ หรือแม้แต่รอยสักรอยสิวต่างๆนะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะ ไม่อุดตันนะคะ แถมเนื้อยังบางเบาปิดสนิทนะคะ แต่งหน้าทั้งวันเนี่ยสวยทั้งวันเลยนะคะ คุมมันได้ดีนะคะ กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันแดดด้วยค่ะ เพราะเขามี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะเขายังมีการผสมสารบำรุงนะคะทำให้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เมย์เองลองใช้นะคะ โอ้โห ผิวออกมาเนี่ยสวยเลยไม่ต้องเซตแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะได้งานแบบผิวๆนะคะ หรือว่าใครอยากได้ความแน่นนะคะ ก็สามารถลงแป้งฝุ่นลงได้นะคะ คือจะบอกว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ มีแต่คนทักว่าผิวสวยมาก ผิวดูธรรมชาติมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมี สาม เฉดสีด้วยกันนะคะสำหรับผิวคนไทยโดยเฉพาะนะคะ สีเบอร์หนึ่งค่ะ สีนูดเหมาะสำหรับคนผิวขาว เบอร์สอง Golden เหมาะสำหรับคนผิวสองสีนะคะ แล้วก็เบอร์สามค่ะ Cocoa เหมาะสำหรับคนผิวแทนนะคะ ซึ่งเมย์เองเนี่ยก็ใช้สีเบอร์สามค่ะ